สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีชาวบ้านนะคะ กับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะ เราทีมงาน เอ็น บี ที ภาคกลางนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมค่ะ ลงมาอยู่ที่พื้นที่นะคะ บริเวณนี้ก็จะเห็นว่ามีน้องวัวเต็มไปหมดเลยค่ะ เราอยู่ที่สหกรณ์โคนมสอยดาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาไปดูว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยในเรื่องของการผลิตน้ำนมคุณภาพตอบโจทย์ตลาดตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วเนี่ยปัญหาอะไรบ้างที่เขาต้องเผชิญและอยากให้มีแนวทางในการแก้ไข วันนี้นะคะเราจะใช้เวทีนี้ในการที่จะระดมแนวความคิดต่างๆนะคะที่เราจะนำมาช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะว่าสหกรณ์นะคะพี่น้องเกษตรกรเจอปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านค่ะท่านแรกนะคะคุณวินนาศรีสงครามค่ะประธานสหกรณ์โคนมสอยดาวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวินาศรีสงคราม ประธานสหกรณ์โคนมสอยดาวจำกัดครับ
ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือพี่นุกูลหานชัยค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนุกูลหานชัยครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะท่านสุภาพเกิดผลค่ะสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
สวัสดีครับ สุภาพเกิดบุญนะครับ สหกรณ์จังหวัดจันทบุรีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ ค่ะและแน่นอนนะคะว่าวันนี้นอกจากแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะคะเรายังนั่งอยู่กับพี่น้องเกษตรกรนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่วันนี้มาร่วมนั่งสังเกตการณ์กับเรานะคะว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงกันบ้างค่ะทีนี้ถามท่านประธานก่อนนะคะเปิดเรื่องมาเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมของสหกรณ์เนี่ยปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรสะท้อนให้เราฟังส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องอะไรคะ
ครับปัญหาก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับ
อืม
ปัญหาของสหกรณ์โคนมสอยดาวแล้วก็สมาชิกสหกรณ์โคนมสอยดาวเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงโคนมเนี่ยปัญหาหลักๆเลยก็คือในเรื่องของพืชอาหารสัตว์
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยหรือในเขตสอยดาวเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำต้นทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพึ่งดินเราเราพึ่งดินฟ้าอากาศเราพึ่งเทวดา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแปลงหญ้าทุกๆปีเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเกษตรกรสูง ทั้งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะ กรมปศุสัตว์ กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยได้ปล่อยเงินกู้มาสนับสนุนในเรื่องของการทำแปลงหญ้า
ค่ะ
กรมปศุสัตว์หาพันธุ์หญ้ามา มาให้หาเมล็ดข้าวโพดมาให้ แต่ทุกปีต้องทำทุกปีไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการหว่านหญ้าเนี่ยปกติแล้วหญ้าลูซีลูซี่เนี่ยหรือว่ากินีสีม่วงเนี่ยถ้า ถ้าถ้าไม่ถูกไม่เจอปัญหาภัยแล้งหรือปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มันก็จะอยู่ได้สองปีถึงสามปี
อืม
มันจะทำให้ต้นทุนเกษตรกรเนี่ยต่ำ แต่ตอนนี้ปีต่อปีปีต่อปีบางปีไม่ถึงปีโดยอย่างอย่างปีเนี้ย
ค่ะ
ฝนเริ่มแล้งเนี่ยตอนนี้ตายหมดแล้ว
อืม
ปีหน้าก็ต้องมานับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่ก็ต้องเมษา
อืมๆ ค่ะ
มันทิ้งช่วงทำให้เกษตรกรเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของ ต้นทุนตรงนี้
มือ แบกรับต้นทุนเอาไว้
และสหกรณ์เองก็มีปัญหาพอพอสมาชิกมีปัญหาสหกรณ์มีหน้าที่ที่จะต้องสนับสนุนสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องหาเงินมาปล่อยกู้ โดยเฉพาะกรมส่งเสริมให้มาไม่พอก็ต้องไปเอาธกส
ค่ะ
ธกสนี่ปีนี้ดอกเบี้ยขึ้นอีกสองบาท
อืม
อดีตสี่บาทกว่าตอนนี้หกบาทกว่า
ค่ะ
มันเลยทำให้ต้นทุนเกษตรกรสูง
อืม
นะครับปัญหาเรื่องแหล่งเงินทุนเนี่ยสำคัญที่สุด โดยเฉพาะสหกรณ์โคนมสอยดาว
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นสหกรณ์ขนาดกลาง
อืม
ทุนดำเนินงานเราไม่เพียงพอ เราก็ต้องใช้ปัจจัยไปกู้เงินจาก ภายนอก
ค่ะ
มาบริหารจัดการ ขณะเดียวกันเนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ระดับจังหวัดอาจจะอนุมัติได้ประมาณห้าล้าน แต่ถ้าทำโครงการเกินห้าล้านไปเนี่ยเป็นสิบล้านหรือยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ย มันต้องมีวัตถุประสงค์มันต้องเขียนโครงการ
อืม
กว่าจะได้เงินกู้มาก็บางทีก็เป็นปีก็มีนะ
อืม
บางทีเราหน่วยงานหลายหน่วยงานมาวิเคราะห์แล้วก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็ก็ตรงนี้มันเป็นปัญหาของสหกรณ์ในเรื่องของเงินทุน เราก็พยายามที่จะกู้เงินกองทุนสงเคราะห์ กู้เงิน โครงการ ร้อยละบาท
ค่ะ
ไอ้ล้านละร้อยนะของรัฐบาลเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่กว่าจะเข้าถึงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย นะ
หลักเกณฑ์ต่างๆมากมายอืม
หลักเกณฑ์และวิธีการการตรวจจะต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานมาวิเคราะห์
ค่ะ
ซึ่งเวลาตรงนั้นน่ะมันไม่ทันต่อเหตุการณ์กับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าวันต่อวันพี่น้องเกษตรกรต้องประกอบอาชีพต้องทำมาหากิน
อืม ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็คือปัญหาหลักๆเพราะนั้นเนี่ยอาชีพเลี้ยงโคนมในสหกรณ์โคนมสอยดาวเนี่ยปัญหาหลักที่สุดก็คือถึงประธานจะสมองดีสมาชิกจะคิดดี
อืม
ถ้าไม่มีตังค์จบไหมครับ
ก็จบอยู่นะคะ
มันก็จบถึงแม้ว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์จะสนับสนุนงบประมาณมาระดับจังหวัดก็แค่ห้าล้านแต่ละโครงการ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เงินห้าล้านวันนี้ทำอะไรได้ครับ กว่าจะเลี้ยงโคนมได้แต่ละฟาร์มเนี่ยมันใช้เงินไม่ต่ำกว่าล้านห้าสองล้าน
อืมอืม
เพราะนั้นน่ะ
ๆ ๆ ค่ะ
มันมันไม่มันหมุนเวียนไม่ทันหรอกเงินระดับนี้
ค่ะ ฟังประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทางด้านของสหกรณ์ที่มีเครือข่ายในเรื่องการที่จะมาพูนกันช่วยกัน ทีนี้ขออนุญาตถามท่านสหกรณ์เลย เครือข่ายที่ว่าเราให้การสนับสนุนแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นระวางแนวทางยังไงให้สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้คะท่านสหกรณ์
ด้วยด้วยระบบสหกรณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราในการบริหารงานของสหกรณ์แต่ละแห่งเนี่ยนะครับแม้แต่ในจังหวัดเองหรือหรือในประเทศเราเนี่ยนะครับเราเราอาศัยของเรื่องของความร่วมมือเป็นหลักด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
สหกรณ์แต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีจุดเด่น มีความสามารถในแต่ละเรื่องเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับบางแห่งเนี่ยจะมีเรื่องของการบริหารจัดการด้านการเงินที่ดีนะครับบางครั้งมีสมาชิกมีรายได้เยอะเขาก็จะมีเงินเงินอยู่ในระบบของสหกรณ์เขาค่อนข้างสูงนะครับซึ่งอันนี้แหละก็เราใช้วิธีของความเป็นสหกรณ์ของพวกเรานะครับก็สร้างเครือข่ายนะฮะอย่างที่ที่ท่านประธานได้ได้นำเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมื่อเราเป็นเครือข่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้เรื่องของเงินทุนหรือแม้เรื่องของการเชื่อมโยงเรื่องของสินค้าต่างๆนะครับหรือหรือแม้แต่เรื่องของ
ค่ะ
การเชื่อมโยงในในในฐานการผลิต
อืม
นะครับซึ่งจริงๆนโยบายของของกระทรวงเกษตร
ค่ะ
นโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยทั้งไม่ว่าจะท่านรัฐมนตรีว่าการหรือท่านอธิบดีเนี่ยท่านก็ให้นโยบายว่าในการบริหารงานสหกรณ์เนี่ย โดยเฉพาะสหกรณ์โคนมนี่ก็คือคือปัญปัญหาแรกคือเรื่องของต้นทุนเนี่ย
ค่ะ
ที่ของสมาชิกได้ได้มีต้นทุนเนี่ยสหกรณ์จะต้องบริหารงานในการที่จะต้องลดต้นทุนได้
อืม
ก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของ สหกรณ์โคนมเนี่ยต้องจำเป็นต้องใช้เรื่องของผลิตผลที่เป็นอาหารสัตว์
ค่ะ
เช่นข้าวโพด
อืม
เราก็อาจจะมีสหกรณ์หรือมีกลุ่มผู้ผลิตที่ทำข้าวโพด
อาค่ะ
นะครับที่มีการเชื่อมโยงเอาสินค้ามาให้สหกรณ์ในการที่ทำทำเรื่องของอาหารสัตว์เรื่องของข้าวโพดอะไรต่างๆนะครับอันนี้แหละคือคือเรื่องของของการที่เราใช้ความเป็นเครือข่ายสหกรณ์เนี่ยแต่ละแห่งเนี่ยเชื่อมโยงกันจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะในจังหวัดด้วยซ้ำนะครับแม้แต่ต่างจังหวัดนะครับที่ที่มีธุรกิจในการเกื้อหนุนกันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการผลให้ให้ให้สหกรณ์ดำเนินการได้ดีขึ้นนะครับและก็สามารถให้บริการกับพี่น้องสมาชิกได้ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็สิ่งที่
อืม อืม ค่ะ อืม อืม เหมือนยังพอคล่องตัวได้บ้าง ถึงแม้ว่าบางทีเงินทุนเป็นสิ่งสำคัญนั่นแหละ แต่ว่าการใช้เครือข่ายในการที่จะใช้ในเรื่องของ อ่ะ กลุ่มนี้ทำข้าวโพดอาหารสัตว์ เอาของมาใช้ในการบำรุงวัวทางเรา มันก็ยังพอช่วยผ่อนปรนกันได้บ้าง ทีนี้ถามพี่นุกูลบ้างในฐานะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนาะ ปัญหาแน่นอนในภาพรวมของสหกรณ์คือเงินทุน ส่วนของพี่นุกูลมองว่าปัญหาที่เกษตรกรปัจจุบันพบเจอที่คิดว่ามันทำให้การปรับตัว แล้วก็ทำให้ผลผลิตมันอาจจะแบบว่าน้อยสร้างกำไรได้น้อยเนี่ยพี่นุกูลมองว่าคืออะไร
ปัญหาของเกษตรกรเรามีการปรับตัวมาตลอด
อืม
เอ่อ ยุคนี้เมื่อก่อนเราสามารถรีดรีดงัว ยี่สิบห้า ตัวเนี่ยสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ค่ะ
ตอนนี้ต้องรีด ห้าสิบ ตัว สี่สิบหกถึงห้าสิบ ตัวขึ้น
อีกเท่านึงเลยนะอ่ะ
ครับ เพื่อเพื่อจะรองรับ ค่าอาหารที่แพงขึ้น
อืม
แล้วก็พอพอปัญหาเราเพิ่มแม่รีดแล้วก็ต้องมีปัญหาเรื่องคอกพัก
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องโกดังเก็บฟางเพราะพื้นที่เท่าเก่าอ่ะมันไม่พอเลี้ยงงัวแล้ว
อืม
สมมุติเราเคยเลี้ยงงัวสิบไร่เนี่ยงัวเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเป็นเลี้ยง
ค่ะ อืมอืม
ห้าสิบเป็นงัวใดอีกเป็นยี่สิบเป็นเจ็ดสิบ
ค่ะ
งัวทดแทนอีกเป็นร้อยกว่าตัว
อืม
ปัญหานี่เราต้องสร้างโกดังแล้วก็มีเงินเก็บฟางเก็บอะไรไว้เยอะๆเพื่อเพื่อจะให้งัวเราไม่ขาดแคลน
อืม
ทีแรกปัญหาพอ พอพอมีแม่งัวเยอะแล้ว
ค่ะ
เราก็มีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำนมอีก
อืม
อ่ารีดไม่ทันระบบการรีดไม่ดี เดี๋ยวนี้เกษตรกรยุคใหม่เขาปรับตัวครับ
อืม
รีดนมเนี่ย ใช้แบบรีดแบบ top speed รีดพร้อมกันห้าหัวรีด นมระดับ ห้าร้อยโลเนี่ยรีดประมาณชั่วโมงครึ่งก็ได้มาส่งที่สหกรณ์แล้ว เพราะว่ามีการตรวจคุณภาพที่เข้มข้นมาก
อืม อืม
นมเนี่ยถ้าคุณภาพไม่ผ่านสหกรณ์ reject กลับเลยครับ
อืม ค่ะ
เอ่อเพราะเพราะฉะนั้นปัญหาของเกษตรกรปัญหาหนึ่งคือเงินทุนหมุนเวียนในฟาร์ม
อืม อ่า ค่ะ
แต่ตอนนั้นสหกรณ์ได้แก้ปัญหาให้เกษตรกรคือให้เงินทุนหมุนเวียนแล้วก็ให้ดอกเบี้ยต่ำโดยประธานวินาเนี่ยใครไปซื้องัวเนี่ยดอกเบี้ยแทบไม่มีเลย
อืม อืม
แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีมาซื้องัวเนี่ยโดยใช้ iFarmer ของหมอสินชัยที่ออกไปตอนที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ว่าเราสามารถคัดแม่งัวในฟาร์ม ซึ่งงัวสาย
อืม
งัวที่วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์สอยดาวเนี่ยสายพันธุ์มันนิ่ง
ค่ะ
แล้วแล้วเราก็คัดจากประวัติงัวใน iFarmer นี้ได้ในในโทรศัพท์ได้เลย
อืม
เราก็ไม่โดนหลอก แต่ก่อนซื้องัวพ่อค้าเข็นมาขายก็โดนหลอก
อืม
สหกรณ์ช่วยแก้ปัญหาสิ่งพวกนี้ให้กับเกษตรกรได้เยอะมาก
อืม ค่ะ แสดงว่ามุมมองของพี่นุกูลในฐานะของคนที่เลี้ยงวัวก็คือว่าการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ใช่
คือเมื่อก่อนเราอาจจะอย่างที่บอกนะเราใช้ดินฟ้าอากาศใช้การสังเกตใช้อะไร แต่เดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่านวัตกรรม
ครับ
แอปพลิเคชันเนี่ย
ครับ
สามารถทำให้เรารู้ว่าอ้าวแม่วัวตัวนี้พร้อมละในการที่เราสามารถที่จะซื้อได้มาพัฒนาพันธุ์เราได้
ครับ
เพื่อที่จะให้ผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพได้ อ่าแต่ว่าสำคัญอย่างที่ ประธานบอกเนาะเงินทุนถ้าเกิดเรามีวัวมากขึ้นโรงเรือนก็ต้องใหญ่ขึ้นที่สต็อกฟางก็ต้องเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยยังคงมองเหมือนกันก็คือว่าทิศทางของเงินทุนถ้าเกิดว่ามีมาให้คล่องตัวกว่านี้ดอกเบี้ยต่ำกว่านี้มันน่าจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตรงนี้ได้อ่าทีนี้ถามพี่วิญญาอีกหนึ่งประเด็นค่ะอันนี้เป็นเสียงสะท้อนของของของพี่นุกูลในฐานะของเกษตรกรนะคะ เราคิดว่าในอนาคตเนี่ย อะไรที่มันพอที่จะมาทำให้ปัญหาที่เราเจอมันเบาบางลงได้ ในมุมมองของประธาน
คนที่เป็นประธานเนี่ย
ค่ะ
สมาชิกทุกคนเนี่ยข้อมูลอยู่ในมือ
อืม
ข้อมูลอยู่ในมือผมหมด
ค่ะ
ผมรู้ละคนนี้เป็นยังไงยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มเนี้ยส่งนมกี่กิโลประธานก็รู้
อืม
รู้เช้ารู้เย็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงใช้คำพูดว่า เงินทุน
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับว่าวันนี้เกษตรกรเนี่ยรีดนม อ่ะผมให้รีดสิบตัว ได้นมวันละร้อย กว่าโล
ค่ะ
ร้อยสิบโล ขายในราคากิโลละยี่สิบสองบาท
อืม
ก็ได้อยู่ประมาณ สองพันสองร้อ
ค่ะ
ย นะ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ต้นทุนของเกษตรกรรายเล็กเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เหลือ อีกสามบาท ก็คูณได้ร้อยกับสามร้อยแต่เลี้ยงสองผัวเมียไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำด้วย
อืม ไม่พอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประธานเนี่ยเก็บข้อมูลของสมาชิกทั้งหมด ก็ต้องเรียกสมาชิกมาว่าเฮ้ยคุณไม่คุ้มนะ
อืม
คุณเอาวัวไป แต่การจะเอาวัวไปเนี่ยประธานจะต้องไปใช้เงินซื้อวัวมา
อืม ค่ะ
หรือจะต้องเลี้ยงในฟาร์มที่เราเห็นเนี่ยสี่ร้อยกว่าตัว
ค่ะ
สมาชิกอยากได้ก็มาเอาไป
อืม
อ่ะมา ให้สินเชื่อไป
ค่ะ
ดอกเบี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือได้ไม่ได้ก็ว่าไปแต่เราแต่เราได้น้ำนมดิบ
เอาไปก่อน อืม
ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันต้องใช้เงิน
ค่ะ
โดยเฉพาะสหกรณ์เนี่ยใช้เงิน จะเห็นได้ว่า จี ดี พี ที่ผมพูดเมื่อกี้ถ้าทั้งปีก็สี่ร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
แต่ถามว่าเงินสี่ร้อยกว่าล้านกว่าจะได้มาเนี่ยมันต้องใช้เงินกี่ร้อยล้านนะ
อืม
ที่ไปเป็นต้นทุนที่จะให้สมาชิกที่ต้องไปซื้ออาหารสัตว์เนี่ยฟางเนี่ยแสนก้อนเนี่ย
อืม
สหกรณ์ต้องสำรองไว้ให้สมาชิก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งเงินทุนเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ผมบอกว่ามีความคิดดีขนาดไหนมีสมองดีขนาดไหนถ้าไม่มีเงิน มันก็ไปไม่ได้เพราะนั้นถ้าผมจะช่วยเหลือสมาชิกวันนี้ผมดีใจอย่างหนึ่งว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่รุ่นรุ่นโควิดมาเนี่ย
ค่ะ
ผมได้ช่วยเหลือสมาชิกเยอะมาก
อืม
ถึงแม้ว่าสหกรณ์จะไม่มีกำไรผมก็มีกำไรจากเคยได้กำไรสิบกว่าล้าน ได้กำไรห้าหกล้านหรือเจ็ดแปดล้านเนี่ยผมบอกไอ้เงินส่วนนั้นเนี่ยสมาชิกเข้าใจผมว่าผมเอาไปช่วยสมาชิก เอาไปช่วยจริงๆเงินเขาเงินทุกบาทของสหกรณ์เป็นเงินของสมาชิก
อืม อืม
เงินหุ้นก็เป็นของสมาชิกเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกว่าสำคัญที่สุดวันนี้แหล่งเงินทุนแหล่งเงินทุนเนี่ยเราจะไปเอาตรงไหน นอกจากภาครัฐ ภาครัฐเนี่ยประกอบไปด้วยรัฐวิสาหกิจธกสและธกสมาปรับดอกเบี้ยแพงเนี่ยทำยังไง
อืม
ผมก็สะดุดแล้วไปต่อสัญญาเดี๋ยวนี้แต่ก่อนต่อในจังหวัด
ค่ะ
ไปต่อส่วนกลาง
อ๋อ
ส่วนกลางนั่งในห้องแอร์ไม่รู้ข้อมูลที่ข้อที่จริงกว่าจะให้ก็ถามกันเลย
ไม่รู้เชิงพื้นที่ไม่รู้เชิงพื้นที่อา
เออไม่รู้เชิงพื้นที่ ก็ดีอย่างเดียวก็คือสหกรณ์จังหวัด
ค่ะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยรู้เพราะเขาครอบคลุมกำกับดูแลอยู่แต่ถามว่าศักยภาพในระดับจังหวัดก็ได้โครงการละห้าล้าน
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าไปสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านอย่างผมวันนี้ผมก็ขอกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรไปห้าสิบล้าน
ค่ะ อืม
รอมาหกเดือนแล้วก็ยังไม่เห็นขยับอะไรเลยก็
ระยะเวลานานด้วยอา
เออมันมันนานมันมันน้ำไหลไม่ทันกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่า ถ้าสหกรณ์ดี ไม่ทุจริตไม่ขี้โกง
ค่ะ
นะกรรมการดี ก็สหกรณ์นั้นไปได้มีผลกำไร
อืม ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งจะดีไม่ได้เลยมีหัวดีคิดดีวางแผนดีแต่ไม่มีเงินทุน
แต่เงินทุนอ่านี่
ก็ไปไม่ได้นี่นี่นี่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ประมาณนี้
ค่ะ ท่านสหกรณ์คะ ฟังปัญหาสะท้อนแบบนี้แล้วเนี่ย เงินทุนสำคัญ เอ่อ อนาคตเนี่ยเรามีทิศทางที่จะเป็นทิศทางที่แบบว่าแจ่มใสให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รู้สึกว่า อ๋อ ใจชื้นบ้างไหมคะ มีโครงการอะไรจะลงมาให้ได้ไหมคะ เงินทุนต่างๆเนี่ยค่ะในอนาคต
เนี่ยนะครับก็อย่างที่ที่ท่านประธานได้ได้นำเรียนกับท่านผู้ชมนะครับแต่แต่ด้วยข้อจำกัดจริงๆนะครับแม้แต่แม้แต่ด้วยอำนาจการอนุมัติของของในส่วนจังหวัดที่ที่ท่านประธานบอกว่าห้าล้านเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือในระดับของส่วนส่วนกลางเองกองทุนในระดับประเทศเนี่ยจริงๆวงเงินวงเงินโดยโดยส่วนใหญ่มันก็จะมีจำกัดอยู่แล้วแต่มีสหกรณ์ที่เราต้องช่วยเหลือคือทั้งประเทศ
อืม อืม
นะครับดังนั้นเรื่องของเงินทุนเนี่ยเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ก็อย่างที่ท่านประธานบอกว่ามันมีช่องทางไหนที่ที่พอที่จะให้ให้สหกรณ์สามารถเอามาหมุนเวียนหรืออะไรเนี่ยเราก็พยายามผลักดันกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุน
อืม
เอฟ ที เอ หรืออะไรต่างๆที่ที่เราพยายามจะดูกันแต่เรื่องพวกนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมของพวกเรา
อืม
มันอาจจะช้านะครับแต่เราก็คงต้องทำกันต่อไปนะครับแต่แต่ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เองเนี่ยเรามองมองอีกด้านหนึ่งว่านอกจากเงินทุนเนี่ยนะฮะในการที่จะมาพัฒนาตัวสหกรณ์หรือหรือจะให้ส่งเสริมให้สมาชิกเราเนี่ยมีมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเรื่องของการเลี้ยงโคนมเนี่ยมันอาจจะต้องเสริมไปด้วยเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารงานของสหกรณ์นะครับซึ่งซึ่งของสหกรณ์โคนมสอยดาวเองเนี่ยนะครับเราก็จริงๆผมก็ต้องขอชื่นชมนะฮะในตัวของตัวสหกรณ์เองเนี่ยก็พยายามทำธุรกิจเกือบจะครบวงจรนะครับตั้งแต่เรื่องของการผลิตนะครับจนเรื่องของการตลาดนะครับเนี่ยซึ่งได้ทำอย่างครบวงจรนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ที่ที่เราได้ได้มองไว้ก็ถ้าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเราเราพยายามสนับสนุนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในด้านอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การตลาด
อืม
นะครับในตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าถ้านับไปรวมโดยมูลค่าที่รัฐสนับสนุนมาให้สหกรณ์โคนมสอยดาวก็เกือบยี่สิบเอ็ดล้าน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ
ค่ะ
รถรถขนบรรทุกนมนะครับโรงโรงอาคารนะครับหรือแม้แต่ตัวโครงการฟาร์มโคนมทดแทน
อืม อืม
นะครับที่ทางสหกรณ์ได้ดำเนินการนะครับรวมทั้งเครื่องตรวจวิเคราะห์นมอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นอุปกรณ์การตลาดมาเสริมในเรื่องของการดำเนินงานของสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพ
อืม
นะครับอันนี้ยี่สิบเอ็ดล้านในตั้งแต่จนถึงปีปัจจุบันเนี่ยนะทั้งปีหกแปดเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังเรื่องของเงินทุนเนี่ยก็ประมาณปีประมาณ
ค่ะ อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
อันนี้หมายถึงแต่ละแต่ละวัตถุประสงค์ที่ที่สหกรณ์ไปใช้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเราสนับสนุนเราเราคิดอย่างนี้ครับว่า
อืม
เมื่อสหกรณ์เนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างอย่างครบวงจรมีประสิทธิภาพนะครับมันน่าจะเป็นตัวช่วยและก็เป็นตัวเสริมให้กับพี่น้องสมาชิกในการประกอบอาชีพของเขาได้
ค่ะ อ่านะคะก็อย่างที่สะท้อนให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วก็พยายามช่วยกันทุกภาคส่วนสหกรณ์เองก็พยายามดันเต็มที่เต็มอัตราศึกเลยห้าล้านห้าล้านนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ สิ่งสิ่งต่างๆที่จะมาช่วยในเรื่องการอำนวยความสะดวกทีนี้ฟังเสียงของพี่น้องประชาชนกันบ้างดีกว่าวันนี้มานั่งฟังกันหลายท่านเลยนะคะเรามีประเด็นอะไรอยากถามบ้างไหมคะสำหรับเวทีนี้
อยากจะถามว่า รัฐบาลน่ะมาเคยช่วยอะไรเราไหมนอกจากรัฐบาลน่ะเขาส่งเสริมให้เราเลี้ยงโคนมมาจากรุ่นคอปลอรุ่น เอฟ ซี มาแล้วแต่เขาไม่เคยติดตามว่าอาหารมันจะแพงเท่าไหร่ อะไรอ่ะโคนมเป็นยังไงเขาไม่เคยมาติดตาม เขาให้เราไหม เหมือนเขา ชาวนาเขายังได้ไร่ละพันแต่โคนมน่ะไม่เคยได้ ไม่เคยได้จาก
อืม
รัฐบาลรัฐบาลน่ะ ให้เรามั่งมาดูโคนมมั่งคนเลี้ยงโคนมกี่ครอบครัว อยากให้รัฐบาลมาดูตรงนี้มั่งอาหารมันแพงกี่รอบ น้ำนมอ่ะ มันขึ้นราคามากี่ครั้งมันสมดุลกันไหมอยากให้รัฐบาลมาดูมาฟังผู้เลี้ยงโคนมที่ จากโคนมอ่ะ สามร้อยฟาร์มที่สหกรณ์โคนมสอยดาวเหลืออยู่ ไม่ถึงร้อยคิดดูโคนมลำบากแค่ไหน ฟันฝ่าอุปสรรคมาเท่าไหร่อยากให้รัฐบาลมาช่วยตรงนี้จ้ะ
อ่ะถามพี่วินาฐานะประธาน เรามีมุมมองกับประเด็นปัญหาที่สมาชิกสะท้อนมาอย่างนี้ยังไงบ้าง
เออผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า รัฐบาลเนี่ย คำว่ารัฐเนี่ยก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมกรมปศุสัตว์ กรมตรวจสอบบัญชีหรือแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรเงี้ยนะ ถามว่าเขากำกับดูแลไหมก็ก็ก็มีส่วนหนึ่งที่ที่ที่ดูแลนะ แต่ จะเอาแบบชาวนาชดเชยตัวละพันสองพันเนี่ยมันก็อยู่ที่มุมมองของรัฐบาล วันนี้ ผมก็บอกว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมนะพออยู่ได้ ก็คือราคานมที่รัฐบาลประกาศเนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกสองบาทยี่สิบห้าตังค์เนี่ยก็พออยู่ได้ เอ่อยังมีข่าวอีกนะ ยังมีข่าวสมาชิกผมก็ตกใจเหมือนกันว่ามีข่าวว่ารัฐบาลจะขอปรับราคาน้ำนมดิบลดเนี่ย ผมก็เลยบอกว่ามันคงไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ปัจจัยอื่นเนี่ยมันมาบวก โดยเฉพาะ เอ่อ เอ่อต้นทุนตัวอื่นมาบวก ผมก็จะตอบตรงๆนะครับว่า อาชีพเลี้ยงโคนมเนี่ย ผมมองนะครับว่ายังดีกว่า อีกหลายๆอาชีพ ที่ทำการเกษตร ก็ประมาณนี้ ก็ขอให้ใจเย็นๆจากสามร้อยฟาร์มตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสิบกว่าฟาร์มแต่ที่ขายไปนั้นนะเพราะมันเจอวิกฤตรุ่นโควิด เจอวิกฤตเรื่องต้นทุนสูงวันนี้เนี่ยฟาร์มที่อยู่ในสหกรณ์โคนมสอยดาวส่วนใหญ่จะเป็นฟาร์มขนาดกลาง
ค่ะ
ห้าสิบแม่ขึ้นไป ก็ที่ผมบอกไงว่า ถ้าเลี้ยงยี่สิบแม่ไม่พอผมก็ต้องเติม
อืม
เติมก็คือต้องแหล่งเงินทุน
ค่ะ
วันนี้ ถามว่า จากเงินเคยเหลือเนี่ยตอนรุ่นโควิดเหลือประมาณสักวิคนึงเนี่ยสิบห้าวันเหลือประมาณสองล้าน ตอนนี้ก็เหลือสี่ล้านนะ
อืม ค่ะ
เงินเงินเหลือแต่ละวิคเดือนนึงก็แปดล้าน
อืม
สำหรับคนห้าสิบฟาร์มวัวนม สามพัน กว่าตัว
อืม
ก็ต้องใจเย็นนะครับว่าผมเชื่อมั่นนะครับ
ค่ะ
รับปากนะครับถึงไม่ใช่รัฐบาลไม่ได้เป็นนายกก็ก็รับปากว่า รัฐบาลเนี่ย การที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันมันทั้งประเทศ
อืม
ก็ผมเชื่อว่ารัฐบาลคงไม่ทอดทิ้งเรา
ค่ะ รัฐบาลช่วยแน่นอนนะคะ สุดท้ายขอให้พี่นุกูลฝากนิดนึงในฐานะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนาะ ฝากอยากบอกอะไรถึงเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมนะคะ ทิศทางคิดว่าต้องยังไงบ้าง ต้องปรับตัวต้องอะไร ฝากนิดนึงค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสสมาชิกที่ แบบว่าตอนนั้น เท่ากับเกษตรกรแย่อย่างผมเนี่ยแย่ มี ให้ลืมตาอ้าปากได้ ตอนนั้นค่านมเฉลี่ยของผมอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลต่อตัวต่อวันพอเราได้มาปรับเป็นฟาร์มที่มีขนาดพอดีกับการบริหารแล้วเรามีน้ำนมที่เฉลี่ยวันละสิบเจ็ดกิโล
อืม เพิ่มขึ้น
เพราะว่าเรามีแม่งัวรีดเดือนละห้าตัวห้าตัวห้าตัวแล้วเรามีเงินทุนหมุนเวียนที่จะสะสมของให้งัวกิน
อืม
ทำให้เกษตรกร อยู่ได้แบบใช้เงินทุนหมุนเวียนและใช้หนี้สหกรณ์ได้อย่างสบายครับ
อืม
จากวันนั้นที่สหกรณ์ให้ปรับอะมาถึงวันนี้เราสบายเลยเหมือนประธานบอก เอฟ ที เอ มาก็สบายครับ
อืม ขอให้มีคุณภาพ ขอให้เรียนรู้เรื่องการปรับตัวแล้วเราก็จะพากันไปทั้งคณะได้
ครับ ครับ
ทางด้านของ เอ่อ สหกรณ์เอง หรือว่าหน่วยงานภาครัฐเองก็ให้การสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าเราทำงานกันมาร่วมกันอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยทิศทางในเรื่องของการดูแลสหกรณ์เอง หรือว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าผลักดันกันไป ทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนนะคะ รักษามาตรฐานคุณภาพน้ำนมของเราให้ดี โรงเรือนของเราให้ดี วัวของเราให้ดี รับรองว่ายังไงแหละ ทิศทางก็น่าจะยังไปได้ รัฐบาลไม่ทอดทิ้งแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นคำยืนยันจากทางด้านของพี่วินนาท่านประธานนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะ ก็คือ เรื่องของการสะท้อนถึงปัญหานะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสหกรณ์โคนมสอยดาวนะคะแล้วก็แนวทางที่วันนี้เนี่ยมาร่วมกันพูดคุยนะคะแล้วก็ดูว่าแนวทางไหนที่เป็นแนวทางดีที่สุดจะได้เดินไปทางนั้นนะคะสุดท้ายแล้วคุณภาพเท่านั้นเป็นตัวการันตีค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะที่มาร่วม รับฟังแล้วก็สังเกตการณ์ในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเวทีชาวบ้านหมดเวลาลงแล้วค่ะพวกเราทั้งหมดนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ